ทำไมคนที่เป็นสิวอยู่ถึงควรกิน Sakana คอลลาเจน X10 ขวดนี้รู้ไหมคะ คำตอบเลยนะคะก็คือว่าผิวหนังของเราอะค่ะเรามาเข้าใจกันลึกๆนะว่าเวลาที่เกิดสิวเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ผิวมันแพ้ง่ายไปในตัวด้วย ผิวขาดความชุ่มชื่น หรือแม้แต่ผิวมีความมันมากเกินไปนะคะ ตรงนี้ขอเคลียร์นิดนึงก่อนนะคะว่าคนที่ผิวมันหรือว่าคนที่ผิวแห้งแท้ที่จริงแล้วเกิดจากผิวแห้งเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือต่อมไขมันค่ะเขาทำงานออกมานะคะ เมื่อผิวมันแห้ง พอเขาเห็นว่าผิวมันแห้งจากการล้างหน้าที่มันหน้าเอียดอะไรก็ตามนะคะ แล้วต่อมไขมันเห็นว่าเอ้ยผิวมันแห้งก็เลยผลิตน้ำมันขึ้นมาเยอะๆ แล้วมันก็เยอะมากเกินไปนะคะ ตรงนี้นะก็เลยทำให้ผิวมันมันขึ้นค่ะ แล้วความมันไปโดนกับสิ่งสกปรกอะไรต่างๆนะคะฮอร์โมนทำให้เกิดสิวได้แต่ส่วนผิวแห้งคือเขาผลิตออกมาน้อยจริง ๆนะคะ และเกิดการระคายเคืองค่ะ แต่หนึ่งสิ่งที่คนไม่รู้นะคะว่าทำไมถึงเกิดสิวนั่นก็คือตัวหนึ่งของผิวที่เรียกว่าเซรามายค่ะ ผิวของเราอ่ะมีเซรามายอยู่แล้วนะคะ ตัวเซรามายตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบ ลดการไวต่อการระคายเคืองนะคะทำให้ผิวของเรานะฟื้นฟูง่ายและที่สำคัญนะคะ ตัวเซรามายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่อุ้งผิวเอาไว้นะคะ เพื่อให้คอลลาเจนเนี่ยมันเหมือนแบบมันมีที่อุ้งแล้วมันก็กระชับขึ้นทำให้คอลลาเจนมันไม่เสื่อมสลายไปได้ง่ายมากกว่าปกติอะค่ะ ทีนี้ค่ะตัวเซรามายเนี่ยมันถูกทำร้ายง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจากมลพิษ แสงแดด การทาถูของเรา การล้างหน้าหรือแม้แต่น้ำนะคะ การถูกับผ้าปูที่นอนหรือแม้แต่การกินยาอะไรบางอย่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเซรามายหายไปได้ง่ายมากๆเลย การที่เราเติมเซรามายเข้าไปอะค่ะ ซึ่งมันอยู่ใน Sakana คอลลาเจน X10 ขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ และมีเซรามายมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้อะค่ะ ก็คือมีถึง 10% ค่ะ เมื่อเซรามายเข้าไปในร่างกายเข้าไปที่ชั้นผิวแล้ว มันทำให้ผิวของเราเนี่ยสามารถที่จะทนต่อมลภาวะได้ และทำให้การอักเสบที่เกิดขึ้นนะคะมันค่อยๆสมานแผลของมันไปได้ แล้วก็ทำให้ผิวเราอะค่อยๆเรียบขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นค่ะ เมื่อผิวเราเรียบขึ้นลื่นขึ้นมันก็เหมือนเกราะกำแพงที่มันไม่มีช่องว่างอะค่ะ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งสกปรกต่างๆ สารพิษต่างๆ มันก็ไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นในได้ เวลาที่เราทำร้ายเซรามายมากๆค่ะ เซลล์ของผิวเราอ่ะมันอ้าออกแบบนี้ พอมันอ้าออกแบบนี้ทั้งสารพิษสารดีหรืออะไรต่างๆ มันเข้ามาข้างในหมดเลย สารดีก็ดีไป ถ้าเป็นสารไม่ดีก็เกิดอาการไวและทำให้เราระคายเคืองและทำให้เราเป็นสิวนี่แหละ มี่ก็เลยอยากขอบอกเลยนะคะว่าสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ควรจะกิน Sakana คอลลาเจน X10 ขวดนี้ เพราะในเรื่องของ Rice Bran Oil ในเรื่องของน้ำมันด้วย เราควรจะกินน้ำมันที่ดีเข้าไป เพื่อทำให้ผิวที่มันนุ่มนิ่มที่มันประกอบไปด้วยไขมันเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันที่ดีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แก่ไก่ทอดอะไรที่เรากินกันเนาะและก็ มีตัว oil อีกต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น grapeseed oil ที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสอยู่แล้ว อันนั้นไม่พูดรู้กันนะคะ pine bark ทำให้ตัวขาวทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วตัวของเจ้าตัว rice ceramide นี่แหละ ที่จะทำให้ผิวเราเรียบลื่นขึ้นแล้วก็กันต่อมลภาวะได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ มันก็ยังมีวิตามิน E ที่ทำให้ผิวมันนุ่มขึ้นอีก แล้วก็ยังมี alpha lipoic acid นะคะ ที่เก็บอนุมูลอิสระ ที่เก็บไปได้ทั้งในชั้นของน้ำแล้วก็ชั้นของไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่ออนุมูลอิสระเขาถูกเก็บทิ้งออกไปได้หมดอะค่ะ ร่างกายก็ไม่เกิดการระคายเคือง สิวมันก็เลยลดลงด้วยนะคะ แล้วเจ้าตัว lipoic acid อะค่ะก็ไปกระตุ้นการทำงานของการสร้างกลูตาไทโอนที่ตับทำให้ตับสร้างกลูตาไทโอนออกมาขับสารพิษได้ดีมากขึ้นค่ะ ถ้ากินกลูตาไทโอนมิกไม่ได้แนะนำนะ แต่ถ้ากินสารอะไรบางอย่างเพื่อไปสอนงานให้ตับนั้นได้สร้างกลูตาไทโอนเป็นอันนี้ไม่สนับสนุนนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ตัวที่สมควรกินมากที่สุดนั่นก็เป็นตัวของ zinc ค่ะ เพราะว่า zinc จะเป็นตัวฆ่าเชื้อสิวฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของระบบของภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ก็เลยเป็นผลทำให้พอมันฆ่าเชื้อสิวได้ต่อให้เราเป็นแผลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ตัว zinc ที่มันสร้างภูมิคุ้มกันได้เขาก็จะสร้างเม็ดเลือดขาวได้นะคะ แล้วก็จะทำให้ ตรงที่รอยที่เราเป็นแผลตรงอื่นของทั่วร่างกายอะค่ะ เขาสามารถสมานและก็หายได้ค่ะ โอเค ความรู้นี้นะคะก็เป็นไม่มั่วนะ <laughs> ไม่มั่ว เป็นความรู้ที่มาจากวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพศาสตร์ anti aging ที่มิกเรียนมาเองค่ะ สวัสดีค่ะ หายไวๆนะ ใครเป็นสิวอยู่